สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาที่เพจ Money Game อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้คุณอยู่กับ Gold Trend อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายนนะครับปี สองพันสิบเก้า เนาะอย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนที่เราจะ เข้าไปดูตัวของกราฟกันแล้วก็อัปเดตเรื่องของราคากันแล้วก็บทวิเคราะห์เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมาดูปัจจัยอื่นๆก่อนนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าถึงเรื่องบทวิเคราะห์ทั้งหมดที่จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้เราย้อนกลับไปดูเพจก่อนนะครับก็คือตัวเพจ Money Game ของผมเองนะฮะว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมอัปเดตอะไรไปบ้างนะครับตั้งแต่วันที่ปล่อยบทวิเคราะห์ล่าสุดออกไปนะครับ ผมปล่อย <coughs> บทวิเคราะห์ล่าสุดออกไปเนี่ยเมื่อวันที่ เดี๋ยวสักครู่นะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับอากาศร้อนครับขออภัยครับอากาศร้อนแล้วก็ ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเจ็บคออ่ะเหมือนจะไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ยครับ <coughs> ไม่ค่อยชอบอากาศแบบนี้เท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอดทนฟังกันหน่อยนะครับเสียงอาจจะไม่ได้ไม่ได้เหมือนก่อนหน้านี้แต่ก็จะพยายาม ทำให้ได้ให้ได้ตามตามตารางที่วางไว้นะครับวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยผมอัปเดต บทวิเคราะห์ราคาทองเนี่ยโดยตั้งหัวข้อว่าทองจะลงจริงหรือแค่หลอกในรอบนี้นะครับโดยให้ฐานของแนวรับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ นะครับให้ดูนะครับอ่าฐานสำคัญอยู่ที่ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดสอง นะครับแล้วก็ต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองแปดหนึ่ง นะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูกันว่าทำไมผมถึงมองว่าแนวต้านที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองแปดหนึ่ง เนี่ยสำคัญนะครับโอเคแล้วก็ก็มีการอัปเดตเพจ cover นะครับแล้วก็วันที่ สิบแปด เมษายนเนาะผมก็มีการอัปเดต หลังจากที่ หลังจากที่ราคาได้หลุดแนวรับลงมาแล้วก็มา test จุดตัวรับสำคัญที่ผม ที่ผมได้บอกไว้นะครับในตัวบทวิเคราะห์นะครับแล้วก็วันนี้อ่ะอันนี้นิดนึงครับขออนุญาตคั่นนิดนึงก็คือจะแจ้งข่าวสำหรับเพื่อนๆชาว Money Game ทุกท่านนะฮะว่าหลังจากนี้เนี่ยเนื่องจากผมมีภารกิจมีงานส่วนตัวมีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องดูแลนะครับ ตัวเพจเนี่ยก็จะมีต้องมีตารางนะครับในการออกบทวิเคราะห์แล้วก็แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยคือผมจะออกบทวิเคราะห์ที่เป็นคลิปวิดีโอเนี่ย ทุกๆวันจันทร์นะครับวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะพยายามที่จะอัปเดตสถานการณ์ของราคาเนี่ยในทุกๆวันนะครับโดยที่โดยที่การอัปเดตย่อยเนี่ยจะอยู่ในหน้าเพจทั้งหมดนะครับแล้วก็อาจจะส่งเข้าไปในตัว ไลน์ แอดด้วยแจ้งล่วงหน้านิดนึงสำหรับ ไลน์ แอดผมได้ยินข่าวมาว่า อนาคตเนี่ย ไลน์ แอดเนี่ยอาจจะมีการเก็บค่าใช้จ่ายในการส่งข้อความหากับสมาชิกทั้งหมดแต่ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับว่าเขามีข้อจำกัดอะไรบ้างคือหมายถึงว่าเขามีขั้นต่ำไหมว่าถ้าสมาชิกมากกว่ากี่คนถึงจะมีการเก็บเงินนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมอาจจะถ้ามีการเก็บเงินจริงๆผมอาจจะขออนุญาตที่จะยุบ ยุบอ่า channel หรือว่าช่องทางติดต่อสื่อสารทาง ไลน์ แอดเนี่ยลงนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังติดตามได้เหมือนเดิมนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้มีคนติดตามผ่าน ไลน์ แอดมากประมาณยี่สิบกว่าคนหรือสามสิบคนนะผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ยังไงเสียข้อมูลหลักๆก็ยังคงอยู่ใน channel YouTube แล้วก็ในตัวเพจนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะสำหรับใครที่รอรอดูพวกพวกบทวิเคราะห์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะโอเคแล้วก็เมื่อวันศุกร์ก็เป็น Good Friday นะครับ Good Friday เนี่ยตลาดของต่างประเทศจะมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างเบาบางมากๆนะครับฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำงานนะไม่จำเป็นต้องทำงานเราก็พักนะครับเราก็พัก อ่าแล้วก็วันนี้ก็มีการมีการอัปเดตนะฮะอ้างอิงจาก episode ที่ยี่สิบนะครับอัปเดตครั้งที่สองนะฮะประจำวันที่ยี่สิบสองก็คือวันนี้นะครับก็ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปอ่านย้อนหลังกันนะครับไปอ่านย้อนหลังกันอ่าโอเคมีบอกราคาทองแท่งเนาะอันนี้อ้างอิงราคาสมาคมนะครับ อ่าโอเคครับทีนี้ราคาทองเนี่ยก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนมากนักนะครับคุณสังเกตไหมว่า ไม่ว่า technical มันจะเป็นยังไงเนี่ย ราคาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้เคลื่อนไหวตาม technical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่ราคาเคลื่อนไหวจริงๆปัจจัยที่มันจะเข้ามาดันหรือมากดดันหรือว่าจะมาผลักดันราคาทองขึ้นไปหรือลงมาเนี่ย มันคือปัจจัยทาง fundamental นะครับเพราะว่าตลาดทุนโดยภาพรวมแล้วเขารับ ข่าวสารเป็นหลักนะครับแล้วก็ถึงจะเอามาใส่ไปในกราฟเพียงแต่ว่า technical เนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกกรอบแล้วก็บอกพฤติกรรมภาพรวมของนักลงทุนตามสถิตินะครับตามสถิติที่มีการเคลื่อนไหวของราคาขึ้นมาก่อนที่เราจะเข้าไปดูขอขอขออนุญาตครับก่อนที่เราจะเข้าไปดู ตัวของ Technical Graph เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมมีข่าวอัปเดตนิดหนึ่งนะครับจากตัว Gold Morning by Trader Bar ซึ่งเป็นปัจจัยฟังทาง Fundamental นะครับก็คือ วันนี้ช่วงเช้าเนี่ยราคาทองมีการเคลื่อนไหวจากหนึ่งสองเจ็ดสี่ หนึ่งสองเจ็ดห้าหรือว่าประมาณหนึ่งสองเจ็ดสามประมาณนี้ผมจำไม่ได้เปิดตลาดมาเท่าไหร่นะครับ กลับขึ้นมาที่ประมาณหนึ่งสองเจ็ดเก้า หนึ่งสองแปดศูนย์นะครับบวกลบนะประมาณนี้แต่ยังไม่ได้ผ่านขึ้นไปนะครับปัจจัยหลักๆเนี่ยก็ก็มาจากการที่มีการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันนะครับหลังสหรัฐได้พยายามร่วมมือกับประเทศต่างๆในการยุติการนำเข้าน้ำมันจากอิหร่านหรือว่าคว่ำบาตรนั่นเองนะครับขณะที่การโจมตีทางอากาศที่ประเทศลิเบียเนี่ย ก็ยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน แล้วก็ลิเบียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่ของโลกแล้วมันทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ทำให้ทำให้ตัวทองเนี่ยได้รับผลบวกทางอ้อมนะครับเป็นสิ่งเป็น product ที่อยู่ในฐานะของ safe haven ชั่วคราวนะครับชั่วคราวฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเห็นราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นมา test แนวต้านสำคัญซึ่งอ้างอิงจาก อี พี ยี่สิบ ก่อนนะก็คือ หนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดเก้า หนึ่งสองแปดศูนย์ แถวๆนี้นะครับซึ่งตอนนี้กำลัง test อยู่แต่ก็ยังไม่ได้ผ่านขึ้นไปนะครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูหน้ากราฟกันนะครับเราไปดูหน้ากราฟกันอ่าโอเค อ้างอิงจากกราฟหนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับกราฟหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ราคาเนี่ยได้ปรับขึ้นไปที่หนึ่งสองเจ็ดเก้าเกือบเกือบหนึ่งสองแปดศูนย์นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ย่อลงมาเคลื่อนไหวอยู่แถวหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดนะครับเคลื่อนไหวแถวนี้โดย ถ้านี่จะเป็นการปรับตัวขึ้นไปแล้วมีโอกาสที่จะผ่านหนึ่งสองแปดศูนย์ไปได้เนี่ย ราคาควรที่จะ ยืนอยู่เหนือ หนึ่งสองเจ็ดห้า หนึ่งสองเจ็ดหก ให้ได้นะครับ ซึ่งช่วงมันสั้นมากนะครับ ช่วงมันสั้นมากคือแถวๆหนึ่งสองแปดศูนย์ จนถึง หนึ่งสองเจ็ดห้า เนี่ย ส่วนตัวผมก็เลยเลือกที่จะ wait and see ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผม ให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ กลยุทธ์ไปเลยนะครับ คือเมื่อมันไม่ชัดเจนแบบนี้เนี่ย ผมมองว่าเรา wait and see ก่อนดีกว่านะครับ wait and see ก่อนดีกว่า แต่ถ้าใครอยากจะ sell เนี่ย เดี๋ยวคุณรอฟังต่อไปนะครับ เราไล่ดูกันไปก่อนนะฮะ ไล่ดูกันไปก่อน อันนี้คือกราฟหนึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อมาเป็นกราฟรายสี่ชั่วโมงนะครับ กราฟรายสี่ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างขัดแย้งกับ time frame อื่นนะครับ คือผมดูเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่ time frame ที่ผมดูเป็นหลัก ก็คือหนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมง daily แล้วก็ weekly นะครับ ตัวหนึ่งชั่วโมงเนี่ยราคามันได้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญ ซึ่งผมได้ให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะฮะ แต่สี่ชั่วโมงเนี่ยราคามันดันมันดันกลับขึ้นมายืนเหนือเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ก็คือแถวแถวหนึ่งสองเจ็ดห้า หนึ่งสองเจ็ดหก นี่สิครับ นี่คือปัญหา นี่คือปัญหานะครับ มันเลยดูค่อนข้างขัดแย้งกันนิดหน่อย อ่ะ เราไปดู daily กัน Daily เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าถ้าเราตี trend line แบบนี้เนี่ย ฐานของราคาเนี่ยมันอยู่ที่แถวแถวหนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองแปดสองแถวๆนี้นะครับ พอฐานราคามันอยู่แถวนี้เสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่า ถ้าราคามันกลับไปยืนเหนือ หนึ่งสองแปดสอง หนึ่งสองแปดสาม ไม่ได้เนี่ยโอกาสที่มันจะไปต่อเนี่ยมันจะยากนะครับมันจะยากนะมันจะยากนิดหนึ่งฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยอ่ะเรามาดู weekly กันนิดหนึ่งนะครับ ตัว weekly เนี่ยมันหลุดจากกรอบที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้เห็นไหมฮะเนี่ยมันหลุดจากกรอบที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ลงมา test เส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ยังก้ำกึ่งอยู่แถวๆเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ยังไม่ได้มีการขยับไปไหนนะครับยังไม่ได้มีการขยับไปไหนเปิดตลาดมาวันนี้ก็ยังอยู่แถวๆนี้อยู่อ่ะทีนี้ สถานการณ์ราคาแบบนี้เนี่ยผมเรียกว่าไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจนฉะนั้นผมออกตัวเลยว่า ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเลือกที่จะ wait and see ก่อนนะครับ wait and see เพื่ออะไรนะครับเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เราไล่ดูแบบนี้นะครับก็คือว่า ราคาทองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาจะขึ้นไปต่อนะครับสิ่งที่ผมกำลังรอก็คือว่าผมต้องการจะรู้ว่าเขาจะสามารถผ่านขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งสองแปดศูนย์ หรือว่าแถวๆหนึ่งสองแปดสอง ได้หรือไม่ นะครับคุณดูจากกราฟหนึ่งชั่วโมงนะ ถ้าราคามันสามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงนี้ได้เนี่ยโอกาสที่มันจะไปต่อถึง หนึ่งสองแปดเก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ เนี่ยเยอะมาก นะครับมีเยอะมากฉะนั้นอาจจะมีช่วงให้เราได้ไล่ซื้ออยู่โดยวาง stop loss ใต้ หนึ่งสองแปดศูนย์ ลงมานะครับอันนี้ผมใช้คำว่าไล่ซื้อเลยนะ ซึ่งถ้าคุณเป็น conservative คุณต้อง ดูอย่างเดียวเลยครับในชั่วโมงนี้นะฮะดูอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้นะครับ อ่าทีนี้สำหรับคนจะ sell นะครับก็ผมยังคงยืนยันใน อี พี ที่ ยี่สิบ ก็คือว่าตรงนี้แหละ หนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดเก้า ตรงนี้แหละ ถ้าคุณจะ sell นะครับถ้าคุณจะ sell นะเพราะมันวางจุดตัดขาดทุนได้ง่ายครับก็คือวางเหนือหนึ่งสองแปดสองขึ้นไปก็ได้ละถ้ามันหลุดขึ้นไปคุณถอยก่อนดีกว่านะครับหรือ ถ้าคุณใจถึงหน่อยนะครับคุณไม่กลัวคุณก็อาจจะ sell lot ให้มันน้อยลงมาหน่อย นะครับล้อน้อยลงมาหน่อย แล้วคุณก็ไปวาง stop loss ใต้หนึ่งเหนือ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ขึ้นไปเลย แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมว่ามันไกลเกินไป คือคุณต้องเข้าใจว่าถ้าราคามันกลับขึ้นไปถึง หนึ่งสองเก้าศูนย์ ได้เนี่ย เราต้องนั่งวิเคราะห์กันเยอะนะครับ โอกาสที่มันจะปรับขึ้นไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะให้กรอบกว้างๆไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ จุดสังเกตนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าตัวเราอ่ะไม่สามารถจะไปฟันธงตลาดได้ว่าให้ราคาขึ้นหรือว่าให้ราคาลง แต่ technical มันจะบอกเงื่อนไขได้นะครับว่าถ้าราคาจะขึ้นมันจะมีเมืองมันจะมีแนวต้านหน้าด่านอยู่ หรือถ้าราคาจะลงมันก็จะมีแนวรับที่สำคัญอยู่นะครับโอเคนะ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยยังป้วนเปี้ยนอยู่แถว หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ย หนึ่งสองเจ็ดเก้า หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ยแล้วผ่านขึ้นไปไม่ได้เนี่ยโอกาสที่มันจะย่อกลับลงมา test low เดิมที่ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ เนี่ยหรือแม้กระทั่งที่จะทำ new low ที่ หนึ่งสองหกสอง หกสาม เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ ฉะนั้นประมาทไม่ได้นะครับ ฉะนั้นประมาทไม่ได้ การเข้าซื้อจึงค่อนข้างสำคัญนะครับ จึงค่อนข้างสำคัญ คุณต้องหาจุดที่มันจำกัดการขาดทุนได้ง่ายนะครับ ทีนี้ถ้าราคามันปรับขึ้นไปล่ะ จะทำยังไง อ่ะ เราผมให้ดูกราฟ สี่ ชั่วโมงก่อน ถ้าราคามันปรับขึ้นไปเนี่ย จุดแรกที่คุณจะต้องเจอก็คือแถวๆ หนึ่งสองแปดแปด หนึ่งสองแปดเก้า เอาเป็นว่า หนึ่งสองเก้าศูนย์ แล้วกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ในกราฟของ สี่ ชั่วโมง และเป็นเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟ หนึ่ง ชั่วโมง ฉะนั้นเป็นแนวต้านที่มีความสัมพันธ์กันระหว่าง time frame เชื่อถือได้นะครับ มีความเชื่อถือได้ว่าตรงนี้คือเป็นแนวต้านที่สำคัญพอสมควรนะครับ ฉะนั้นถ้าราคามันหลุด หนึ่งสองแปดศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย คุณต้องมองเป้าไว้ตรงนี้ก่อนก็คือแถวๆ หนึ่งสองแปดเก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ นั่นคือเบื้องต้นนะครับ คือเบื้องต้น แล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือแถวๆ หนึ่งสองเก้าหก ครับ อันนี้ผมอ้างอิงจากภาพ สี่ ชั่วโมงก่อนนะครับแนวต้านที่ หนึ่งสองเก้าหก นี่ถือว่าสำคัญ ถามว่าทำไมถึงสำคัญนะครับ มองทาง technical เนี่ย คุณลองดูที่กราฟ daily นะครับ กราฟ daily นะครับ คุณเห็นไหมว่าเนี่ยฮะ มันคือแนวต้านที่ใกล้เคียงกับเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ในกราฟ daily นะครับ แล้วทีนี้พอเราไปดูกราฟ weekly เราจะเห็นเลยว่าแถวๆนี้ฮะ หนึ่งสองเก้าห้า หนึ่งสองเก้าหก เนี่ย มันคือจุดของเส้น trend line ที่ราคาได้ breakout ลงมานะครับ ฉะนั้นคุณจำได้ไหมผมมักจะพูดถึงหลักการ breakout ว่า ถ้าราคา breakout จากตรงไหนลงมานะ หมายถึงว่าอันนี้คือเบรกขาลงนะครับ breakout ลงมาเมื่อไหร่เนี่ย โอกาสที่ราคาเนี่ยจะกลับขึ้นไป test จุดที่มันเบรกเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วค่อยทำ new low นะครับ แล้วค่อยทำ new low หรือไม่ก็ลงมา test low เดิม แต่ถ้าราคาผ่านจุดที่ breakout กลับขึ้นไปยืนในกรอบได้เนี่ย ถือว่าเป็น false break นะครับ คือการเบรกครั้งนั้นไม่สำเร็จนะครับ ตลาดมีการพลิกกลับนะฮะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง โอเคนะครับ ฉะนั้นผมให้แนวรับแนวต้านให้กรอบอย่างนี้ว่าถ้าราคาขึ้นนะครับ ราคาขึ้น คุณคุณฟังดีๆนะครับ นี่คือสรุปแล้วนะ ถ้าราคาขึ้นจุดแรกที่ราคาจะต้องผ่านไปให้ได้คือ หนึ่งสองแปดศูนย์ บวกลบนะครับ หลังจากที่ราคาผ่าน หนึ่งสองแปดศูนย์ บวกลบไปแล้วเนี่ย ให้มองเป้าหมาย สอง จุดนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือ หนึ่ง สองเก้าศูนย์ จุดที่สองคือ หนึ่งสองเก้าห้า ซึ่งแน่นอนว่าถ้าราคากลับไปยืนและปิดยืนยันได้เหนือ หนึ่งสองเก้าห้า เนี่ย คนที่มีออเดอร์ sell ทั้งหมดผมแนะนำว่าให้ถอยก่อนนะครับ ให้ถอยก่อน เพราะว่าคุณอาจจะได้เห็นราคากลับเข้าไปวิ่งในกรอบของกราฟ weekly เหมือนเดิมก็ได้ อันนี้เราไม่รู้นะครับ ฉะนั้นต้องปลอดภัยไว้ก่อน โอเคครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าราคามันไม่ขึ้นไปต่อแล้วมันย่อลง เราจะมองเป้ากันยังไงดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ เราต้องดูที่กราฟ daily เป็นหลัก เพราะว่าเป็นภาพใหญ่มองเห็นชัดที่สุดนะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาไม่สามารถไปยืนเหนือ หนึ่งสองแปดศูนย์ ได้นะครับ แล้วย่อลงกลับลงมาเนี่ย จุดแรกที่คุณจะต้องมองเป้าหมายในการย่อลงก็คือ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ บวกลบนะครับ อันนั้นคือจุดที่หนึ่ง ส่วนจุดที่สองเนี่ย ผมให้ไว้ที่แถวแถว หนึ่งสองหกสอง ถึง หนึ่งสองหกห้า นะครับ นั่นคือแถวนั้นก่อน คือแถวนั้นก่อนนะครับ แต่ถ้าปัจจัยมันยังกดดันลงไปอีกเนี่ย มันยังกดดันลงไปอีกเนี่ย ก็ยังมีรับสำคัญที่ผมอ้างอิงไว้ก็คือตั้งที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ episode ที่ ยี่สิบ ละ ก็คือ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกลยุทธ์การเข้าซื้อขายกัน เอา aggressive ก่อนนะครับ aggressive ก่อน aggressive เนี่ย ถ้าคุณจะ sell นะ ถ้าคุณจะ sell ซื้อคือ wait and see นะครับ ผมไม่แนะนำเรื่องการซื้อนะตอนนี้นะฮะ ถ้าคุณจะ sell นะครับ คุณมีจุด sell ที่น่าสนใจก็คือ หนึ่งสองแปดศูนย์ ถ้าหลุดคือถอยทุกกรณีนะครับ หลุดคือถอยก่อน เพราะว่ามันเป้าหมายมันหลายเหรียญนะครับ ความเสี่ยงมันเยอะ ผมไม่แนะนำให้คุณถือสู้ sell ไม่ต้องเยอะครับ เหมือนเก็งกำไรสั้นๆเอาก็ได้นะครับ ซึ่งผ่านไปแล้วรอบหนึ่ง ถ้าคุณเทรด spot คุณรู้อยู่แล้วว่า สองสาม เหรียญคุณได้กำไรอยู่แล้วนะครับ คุณได้กำไรอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเงื่อนไขโบคุณไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ก็ได้กำไรอยู่แล้วนะ ทีนี้ถ้าเกิดขึ้นไป test อีกรอบนึงเนี่ย แล้วราคาไม่ผ่านขึ้นไปจริงๆ แล้วก็ indicator หลายตัวมันช่วย คือเครื่องมือที่คุณใช้อยู่ มันช่วยสนับสนุนว่าโอกาสที่ราคาจะย่อลงมันมีเนี่ย คุณอาจจะ sell ตรงนั้นก็ได้ หนึ่งสองแปดศูนย์ หรือ หนึ่งสองแปดสอง นะครับ แล้วก็วาง stop loss เหนือขึ้นไป สามถึงห้า เหรียญนะครับ มีเป้าเก็บกำไรเบื้องต้นอยู่ที่ หนึ่งสองเจ็ดห้า กับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้คือที่ผมให้ไว้นะครับ ทีนี้ฝั่งซื้อล่ะ เหมือนผมเนี่ย ช่วงนี้ผมพยายามที่จะหาจังหวะเข้าซื้อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคามันวิ่งอยู่โซนแนวรับนะฮะ นะครับ ราคามันวิ่งอยู่โซนแนวรับ แต่ทีนี้จะซื้อเลยเหรอ มันสวนกระแสไหม เพราะราคาทองกำลังโดนกดดันอยู่นะครับ จากปัจจัยต่างๆที่วิ่งเข้ามาหาเขา จุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็คือ low ที่มันทำไว้ครั้งที่แล้ว เพราะตราบใดก็ตามถ้าราคาลงมาถึงแล้วทำ new low ไม่ได้เนี่ย โอกาสที่จะ rebound กลับมันมีเสมอนะครับ แต่ถ้าหลุดไปเนี่ย หนึ่งสองหกสอง เนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ เพื่อความมั่นใจเรารอให้ราคากลับไปยืนเหนือ หนึ่งสองแปดศูนย์ ก่อนนะครับ กลับไปยืนเหนือ หนึ่งสองแปดศูนย์ ก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อก็ได้ แล้วถ้าคุณได้ซื้อที่ราคาตอนที่ราคามันกลับไปยืนเหนือ หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ย ผมย้ำว่าจุด take profit ของคุณก็ได้อยู่ที่ หนึ่งส สองเก้าศูนย์ กับ หนึ่งสองเก้าห้า เท่านั้นก่อนนะครับ เท่านั้นก่อน ยังไม่ต้องมองไกลมาก เท่านั้นก็ได้กำไรเยอะแล้วครับนะ ถ้าคุณบริหารจัดการดีๆนะครับ โอเคนะ ผมให้กลยุทธ์ไว้แบบนี้ เดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหน ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย ผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์ ถ้าผมได้เข้ามาอ่าน จริงๆก็คงได้อ่านอยู่แล้วแหละ เพราะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์ <laughs> นะครับ ก็ ก็ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ตั้งใจทำเพื่อจะแบ่งปันข้อมูลที่เรามี แล้วก็บันทึกกลยุทธ์ของเราเองด้วยนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองนะครับ แนวโน้มราคาทองใน episode ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังคงเน้นย้ำว่าให้ทุกท่านเนี่ยลงทุนอย่างมีสตินะครับ ไม่โลภนะครับ มีทุนเท่าไหร่ซื้อขายเท่านั้นนะฮะ ซื้อขายเท่านั้น ควบคุมความเสี่ยง บริหารจัดการพอร์ตลงทุนให้ดีนะครับ และซื้อขายด้วยความเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้เข้ามาชี้แนะชี้ชวนการลงทุนนะ ผมแค่มาแบ่งปันเฉยๆว่าผมมีแนวคิดแบบนี้ มีการวางแผนแบบนี้ แล้วก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาฟังทุกๆคนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำข้อมูลแบบนี้ออกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรนะครับ สำหรับวันนี้ Money Game คงต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ